เรื่องลูก พอพ่อเขาไม่ตามเกม ก็ดิ้นกันอีก เอาใจไม่ถูก แต่ เอฟ ซี บิ๊กถูกใจสิ่งนี้ ติ่งแตกมันออกมาดิ้น บอกว่านึกว่าทำไม พ่อของลูกถึงไม่ไปหาลูกกำลังสร้างครอบครัวใหม่กับคนที่ใช่ ก็ไม่พูดถึงลูกเลย ลูกออกเพลงมา คนเป็นพ่อไม่เคยโพสต์ชื่นชมลูก มันแปลกไหมล่ะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างครอบครัวใหม่กับเบสคำสิงห์ ถึงไม่เอาลูกเมียเก่าแล้ว ติ่งมันออกมาดิ้นขนาดนี้ ก็สมน้ำหน้า อยากกีดกันดีนัก ลูกออกเพลง จะให้พ่อเขาชื่นชมทำไม มันเป็นเพลงของป่าปี้ ถ้าพ่อบิ๊กไปโปรโมทให้ ก็ดังละสิ ก็บอกให้ป่าปี้ มันโปรโมทสิ กีดกันเขาดีนัก เขาก็ได้ใจเลยสิ บอกผัวใหม่ด้วย มันอยากทำอะไร ก็ทำเลย เขาไม่ตามเกมแล้วค่ะ พอเขาไม่ตามเกม พวกติ่งน้ำหมาก มันก็ไม่พอใจ นางก็เชื่อ เอฟ ซี ของนาง ที่เชียร์ให้นางทำแบบนี้ เอาพ่อเลี้ยงมาแทนพ่อแท้ๆ และชอบ ที่ไม่ให้เด็กมาเจอพ่อแท้ๆ นางก็ทำถูกแล้ว ที่ทำตามที่ เอฟ ซี ของนางเชียร์และเห็นด้วยกับนาง นี่แหละผลของการกระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะและความถูกต้อง นางมี เอฟ ซี เกรดแบบไหน มันก็ต้องเป็นแบบนั้น แทนที่จะมีมิตรเพิ่มขึ้น แทนที่จะมีคนสงสารสนับสนุน นางเพิ่มขึ้น เหมือนเดิม แต่ไม่มีเลย มีแต่ลดลง จะโกรธจะเกลียดกันแค่ไหน อย่าเอาเด็กลงมาเล่น เกมนี้เด็กไม่ควรเล่นด้วย มันไม่ใช่ปัญหาของลูก เขาสมควรที่ต้องได้รับความรักจากพ่อของเขาด้วย เพราะว่ามันคือสายเลือดของเขา พ่อเลี้ยงจะมีความรักแท้และความจริง เท่าพ่อของเขาไหมล่ะ อย่าเล่นกับระบบบาปกรรม มันมีจริงๆ พากันกอดลูกกอดหลานไว้ กอดไว้แน่นๆ เดี๋ยวเขามีลูกใหม่ จะรู้สึกเสียใจทีหลัง พอเขาเลิกสนใจแล้ว ก็เขาบอกว่า เดี๋ยวโต น้องรู้เรื่อง เดี๋ยวก็มาหาพ่อเองแหละ ถ้าเด็กมันไม่มีความสุขที่จะอยู่กับแม่กับพ่อเลี้ยง พ่อบอกจะให้ตูทำยังไง พอจะไปหาลูกก็ขยันพาลูกหนี กีดกันสารพัด พอจะขอห่างก็ว่าติดสาว พวกโง่ ถูกใจมากและดีมาก ไม่ต้องวิ่งตามเกมของมัน ไม่ต้องดิ้น อยู่เฉยๆดีกว่า ไม่ต้องเดินตามเกม เขายิ่งเห็นบิ๊ก มีความสุข มันยิ่งออกอาการกันใหญ่ บิ๊กเป็นแบบนี้ดีแล้ว ส่งเสียตามความเหมาะสมของคนเป็นพ่อ เพราะชีวิตต้องไปต่อ เราชอบเขาเวอร์ชันนี้นะ ทำทุกอย่างดีแบบปกติ ตอบได้ทุกคำถาม ส่วนคนที่มันดิ้น คนเขารู้ว่ามันคิดไม่ดี เพราะไม่เป็นอย่างที่มันหวัง พอเลิกวิ่งตามคือดีที่สุด เอฟ ซี ของบิ๊กเกียรติคุณภาพทั้งนั้น เขาเข้าใจและเห็นใจบิ๊ก ยิ่งถ้าบิ๊กแต่งงานมีลูกใหม่ เอฟ ซี จะดีใจสุดๆ ฝั่งแม่ทำเหมือนอดีตผัวไม่ใช่พ่อ กีดกันมาตลอด แถมใส่ร้ายป้ายสี ถึงเวลาที่เขาต้องลุกมาปกป้องตัวเองและปล่อยวาง และห่างออกมา พอลูกโต เขาจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เด็กเขาจะมาหาพ่อเขาเอง ลูกคือดวงใจของพ่อ เขารักคิดถึง อยากกอดลูกอยู่ตลอดเวลา แต่ด้วยเวลาและโอกาส มันไม่อำนวย ยิ่งเปิดวงแล้ว งานเยอะมาก ไม่มีเวลาเลย แต่ความรักของพ่อไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวบ้านที่กทมเสร็จ เขาอาจมีโอกาสได้เจอลูกง่ายขึ้นแน่นอน เขาไม่เคยทอดทิ้งลูก แต่แม่ มันไม่ให้เขาเจอลูก มันกีดกันทุกทาง ไม่ต้องวิ่งตาม แค่วันไหนว่าง มีจังหวะ ค่อยเจอก็ได้ มีพี่เลี้ยงอยู่แล้ว ค่าใช้จ่ายก็ช่วยอยู่ทุกเดือน อาจจะโทรคุยทักหากันอะไร ที่เราไม่เห็น ไม่ใช่ว่าไม่มี เขาทำงานก็เหนื่อยมากแล้ว อะไรที่มีความสุข ก็ทำไป เพื่อตัวเองบ้าง ฝั่งนั้นยังหาความสุขให้ตัวเองมาเป็นปีๆ อยากมีลูก ก็หาปัญญาทำไมเองสิ อย่าเอาลูกเข้ามาหาแดกเลี้ยงครอบครัวตัวเอง สงสารเด็กค่ะ แทนที่จะได้เล่นเหมือนลูกคนอื่นๆ เขาต้องให้ผู้ใหญ่จับมาร้องเพลงหากิน เลี้ยงใครต่อใครก็ไม่รู้ ลูกเลี้ยงก็คือลูกเลี้ยง ไม่ใช่ลูกตัวเอง เยียบเลี้ยงทำให้ถูกต้อง อย่าเอาลูกเลี้ยงมาหาแดก พ่อเขายังไม่ส่งให้ลูกเขาทำแบบนี้เลย พ่อเขาให้ลูกเขาใช้ชีวิตตามเด็ก แต่ไอ้พ่อเลี้ยงเนี่ย มันทุ่นจ้านจริงๆ หาผู้ชายอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไม่มีแล้วจ้ะเธอ คิดผิดนะจ๊ะ ชะตาขาดจริงๆ เขาก็กำลังมีความรัก เขาก็มีลูกกับคนใหม่ ทีนี้เราก็ดิ้นตุยกันไปเลย เขาคงไม่ลืมหรอกค่ะ ลูกเขาอ่ะ แต่มันไปมาหากันยาก เขาก็พักไว้ก่อน มันจะได้ไม่เหนื่อย อยู่นิ่งๆสวยๆหล่อๆ เดี๋ยวโตขึ้น เขาก็มาหาพ่อเขาเอง ไม่ต้องยุ่งกับลูกให้มากมาย ให้มันดูแลเอาเอง ในเมื่อมันอยากกีดกันดีนะ ฉันติดใจมาก ที่เขาไม่ตามเกม แต่ติ่งน้ำหมากมันออกมาดิ้น ในตอนนั้นมันก็ยุยงส่งเสริม ให้แม่กีดกันไม่ให้พ่อเจอลูกทำทุกทางให้เจอยากๆ ติดต่อยากๆ พอเขาไม่สนใจ จะออกมาดิ้นทำไมก่อน ว่าเขาไม่ให้เอาลูกเก่า ค่ะแม่บัวตุ่มไหนค่ะกายยกให้เขาไม่ล่ะ เขาอยากได้ลูกมาอยู่ด้วยตลอด ขนาดไม่อยู่ยังสร้างไว้ให้ลูกขนาดนั้น แน่จริงก็ยกลูกให้เขาเลยค่ะ สมน้ำหน้าจริงๆ จะไปโปรโมทให้แล้ว แล้วขายได้ยอดวิว ถ้าน้องได้โดยตรงจะช่วยดัน แต่ถ้าไม่ก็ตามนั้น ไม่เป็นไร ทางนั้นเขามีความสามารถช่วยกันดันน้องได้สำเร็จอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านทำเพลงให้น้อง รับรอง เอฟ ซี สนับสนุนน้องอยู่แล้ว แต่นี่มันไม่ใช่ไง พากันกีดกันพ่อกับลูกเขาสารพัด ถึงเขาจะมีใหม่สร้างครอบครัวใหม่ ก็ไม่เห็นจะแปลก เขายังหนุ่มอย่างแน่น แล้วก็ยังโสดและรวยมาก ไม่แปลกที่เขาจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน สมน้ำหน้านะ พวกติงพากันกีดกันพ่อกับลูกเขาดีนัก เขาไม่พูดถึง ก็ว่าเขาไม่สนใจลูก พวก เอฟ ซี เห็ดหมา สงสัยจะดิ้นมาก ก้มกัดตูดตัวเองและตายไปซะ มันจะได้จบจบ บิ๊กเขามีความภูมิใจในตัวลูกเขาทั้งสองคนอยู่แล้ว แต่เขาไม่จำเป็นต้องโพสต์โปรโมทเพลง เพื่อให้อีกฝั่งหากินกับลูกเขาได้มีรายได้ เด็กตัวแค่นี้ เด็กสมควรได้เล่นได้นอน ใช้เวลาในการเรียนและกิจกรรมให้สมกับอายุของเขา ดีกว่ามาหาให้พ่อใหม่มันกิน ฉันคนหนึ่งไม่สนับสนุน เพราะเด็กคนนี้ เด็กวัยนี้ควรได้เล่นเป็นตามวัยของเขา พ่อของเขารักลูกของเขาอยู่แล้ว ไม่งั้นคงไม่สร้างสมบัติไว้ให้มากมายขนาดนี้ อีพวกที่ชอบกีดกัน ก็รับไปเองสิ